เราก็เก็บตังค์ไปเราก็จะได้ตังค์อันนี้ใครเนี่ยเราต้องดูว่ามันใคร ไม่หรือว่า ตังค์เอาเลย โฆษณาไป30 วิ เกมนี้มันขายโฆษณาเก่ง ไม่ใช่รางรถไฟนะไม่ใช่รางรถไฟ This เราก็จะได้ตังค์ เล่นไปเรื่อยๆ ตรงนี้มันได้ตังค์แล้วก็ได้ experience ด้วย เก็บประสบการณ์ ถ้าเราเอาไปอัพตรงนี้ เราสามารถดูได้ว่าสัตว์เลี้ยงตอนนี้เราไปถึงไหนแล้ว เราดูนี้ นี่คือจำนวนสัตว์ที่เราได้มา ที่เรามี มันก็ดูได้นะ ถ้าเราอยากรู้ เสียงมันไม่เข้าเลย นี่เราเก็บ ผลผลิต เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ นี่ลูกค้าเดินมาซื้อ นี่โรงแรม จะมาอัปเดตเรื่อยๆ เก็บไปก่อน อันนี้เราซื้อต้นไม้มาใช่ไหม เราก็ต้องนี่ด้วยนะ เลือกว่าเราจะใช้เป็นผลไม้อะไร อันนี้เก็บผลผลิตก่อน อันนี้ก็เป็นคลังปลาเติมเติมเติม แต่จริงๆเรามีพนักงานเติมอยู่ตรงข้างล่าง เราแต่งตั้งพนักงาน มีพนักงานทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 คน จริงๆเราก็มีมากกว่านี้ได้แหละ แต่ตอนนี้เราใช้แค่นี้ก่อน เรายังไม่ได้ขยายขนาดนั้น เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ตังค์ได้ตังค์ ตึ้งตึ้งถ้าเราอยากให้พนักงานมันเก็บผลหมากรากไม้ด้วย เราต้องอัพเลเวลพนักงาน ดูนะ พนักงานเราสมมติตรงนี้ อันนี้คือคนนี้ใช่ไหม เราอยากอัพเลเวล กดบวก แล้วเราจะดูว่ามันจะเก็บอะไรบ้าง นี่ดูตรงนี้ นี่มาเก็บต้นไม้ด้วย เราต้องอัพเลเวลมัน ปึ้ง อัพเลเวล อันนี้ใคร นี่ไม่เอา นี่ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ นี่ตรงนี้ อัพเลเวลด้วย เก็บต้นไม้ อันนี้อยู่ไหนนะ อันนี้อ่ะ อันนี้อัพด้วยว่าจะให้เก็บผลไม้รากไม้ ปึ้ง นี่เราก็ว่าเสียเวลาเก็บ3ต้นนี้แหละ เราเก็บไปเรื่อย แต่ว่าตรงนี้เรายังไม่จ้างพนักงาน เราก็ยังต้องเก็บเองอะ นะ พนักงานทำการเก็บเองหมดเลย เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่ม